สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมนะครับ หกแปด เด้อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิป เลขลาวพัฒนานะครับได้มาพบมาเจอกัน เหมือนเดิมนะครับทุกวันจันทร์วันพุธและวันศุกร์นะครับ พบกันเป็นประจำนะครับสำหรับ เลขลาวพัฒนาเด้อวันนี้ก็ อาจารย์น้อยก็คัด สรรมาให้อย่างดีเลยครับ เพราะว่าเลขวันนี้ก็ค่อนข้างจะ ดูแล้วก็ เลขไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับแต่อาจารย์น้อยมั่นใจว่า เลขลาวพัฒนาวันนี้น่าจะมาแบบล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับอาจารย์น้อยมั่นใจนะครับ เพราะว่าอาจารย์น้อยนี่ให้วิ่งสองตัวนะครับมาหนึ่งตัวนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยครับไม่เคยพลาดเลยครับไม่เคยพลาดเลยเด้อ สำหรับอาจารย์น้อยให้สองตัวนะครับสำหรับเลขวิ่งนะครับมาหนึ่งตัวนี่ แน่นอนครับล้านเปอร์เซ็นต์ไม่เคยพลาดนะครับช่วงพักหลังๆมานี่ ค่อนข้างจะมาบ่อยเลขวิ่งเลขรองเลขวิ่งเลขรองมาบ่อยนะครับ ท่านไหนที่ ชอบตัวไหนก็เลือกเอาให้ถูกตัวนะครับเพราะว่าอาจารย์น้อยก็ แบ่งให้สองตัวเป็นเลขวิ่งและเลขรองนะครับ ถ้าไม่มาเลขวิ่งก็จะมาเลขรอง ถ้าไม่เห็นเลขรองก็จะเห็นเลขวิ่งภายในสองตัวพี่น้อง เห็นแน่นอนสำหรับค่ำคืนนี้เด้อ ไม่พลาดนะครับอาจารย์น้อยมั่นใจนี่ล้านเปอร์เซ็นต์เลยพี่น้อง มั่นใจเลยครับ ยังไงก็โผล่ยังไงก็มายังไงก็เห็นนะ เพราะว่า ท่านใดที่ดูคลิปอาจารย์น้อยอยู่ประจำนี่ น่าจะรู้จักดีนะครับสำหรับ แนวทางตำลาวพัฒนานะครับ ยังไง อาจารย์น้อยขอฝากทุกท่านที่เห็นคลิปอาจารย์น้อยกดติดตามช่องหน่อยเด้อพี่น้องเด้อกดติดตามเลยครับ จะได้ไม่พลาดคลิปเลขลาวพัฒนา และก็ขนมไทยนะครับ เพราะว่าอาจารย์น้อยก็อัดคลิปไม่นานน่าจะไม่เกินสามนาทีอย่างจริงก็สี่นาทีประมาณนี้ นะครับเพราะว่า ก็เวลา พอเหมาะพอควรก็ประมาณสองนาทีสามนาที ประมาณนี้เนาะก็เอา สำหรับวันนี้อาจารย์น้อยนะครับ ก็ให้วิ่งที่เลขเก้านะครับลองที่เลขศูนย์เด้อ สองตัวนี้เห็นแน่นอนนะครับวิ่งที่เก้า ลองที่เลขศูนย์นะครับอาจารย์น้อยก็ฟันธงไปที่เลขเก้านะครับเป็นตัววิ่งนะครับตัวเจาะตัวฟันตัวเน้นเด้อ ส่วนสำหรับตัวรองนี่น่าจะเป็นเลขศูนย์นะครับก็จะเป็นศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สองแล้วก็ศูนย์ หกนะครับ ทุกท่านก็เห็น แล้วก็ค่อยแคปหน้าจอนะครับ เพราะว่าเลขสองตัวนี้นี่โผล่แน่นอนครับ โผล่แน่นอนแล้วก็มาแน่นอนเด้อ เพราะว่ายังไงก็ไม่พลาดนะครับ มั่นใจเลยครับ รับประกันเลยนะครับเลขวิ่งเด้อ เอาตรงหน้าจอเลยนิ้วอาจารย์น้อยเลยครับ วิ่งที่เก้ารองที่เลขศูนย์นะครับ วิ่งที่เก้ารองที่เลขศูนย์เด้อ ก็ ก็จะมี เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสองนะครับส่วนเลขรองน่าจะเป็นศูนย์หนึ่ง ศูนย์สองแล้วก็ศูนย์หกนะครับ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีประสบความสำเร็จมีชัยกันทุกท่านเด้อสำหรับค่ำคืนนี้นะครับทุกอย่างก็ลงให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะครับดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเด้อ ก็สำหรับคลิปนี้อาจารย์น้อยก็ ขออนุญาตจบ คลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วก็โอกาสหน้าพบเจอกันใหม่วัน จันทร์นะครับวันจันทร์นะครับ <coughs> ลาวพัฒนาเด้อ สำหรับคลิปดีๆนะครับ สำหรับคลิปนี้อาจารย์น้อยขออนุญาตจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ครับสวัสดีครับ